สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเพิ่งเลิกงานค่ะพี่น้องเพิ่งมาถึง โอ้ยยังว่าอยู่แดดร้อนค่ะพี่น้อง แดดร้อนมากๆเลยนะคะ เพิ่งมาถึงได้นอนเอ็ดหลังนิดหนึ่งสะดอก โอ้ยพี่น้องกาโอ้ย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 นะคะ มาดูคลิปหนึ่งนะคะเมื่อเมื่อเมื่อเช้ามาดูคลิปหนึ่งป้าตัวบักพ่อดารากับพี่น้อง <laughs> คิดจังใดค่ะเขาไม่มีย้อนคลิปอหย่างกับคลิปเก่าพี่น้อง มันบอกว่ามันไปอยู่หน้าโรงพักเนาะพี่น้อง <laughs> เอ้ยสองผัวเมียนะซุปตา <laughs> ซุปตารุ่นนี้ยุคหากิน <laughs> นะคะ ออกหาทำบุญทำบุญ ออกหาทำบุญโดยที่นะอันน่ะในการหนี <laughs> หนีเพื่อไปปลดปล่อย <laughs> นะคะพี่น้อง บัดนี้เอาไปเอามากะนะว่าสิไปทำบุญวัดว่าติเอาไปมามันบ่แม่นวัดเลยพี่น้อง ไปไปโรงพัก <laughs> ไปพักอากาศไปตากอากาศตรงนั้นว่าซั่น <laughs> ทำเป็นรู้ดี เบ้ยบรรยายสถานีโรงเอ่อโรงพักของเขานี่สสภของเขานี่ บรรยายหมดรู้จักหมดบัดนี้อ่าอันนี้ต้นนั่นเด้อต้นนี้ต้นนั่นต้นนี้ว่าซั่นคือรู้ดีแท้บักหล่านะต้นนี้มันคือรู้จักดีแท้นะคะต้นบะคงมะขามมึงคือบ่รู้จักซั่น <laughs> มึงคือว่าเป็นต้นตะเคียน กูถามมึงแหน่มึงคือมึงคือจั่งเข้าใจเว้าแท้ <laughs> นะคะเออต้นจานนู่นแหน่ต้นนี้เด้อต้นตะกุมตะแคบเออนะเออต้นมะข่าคือบ่รู้จักว่าซั่นต้นมะข่าบ่เป็นว่าติเอาดันก็สิบอกว่า <laughs> เออมึงก็ไปถามต้นนั่นอันน่ะมะข่ามึงอะมันเป็นคือกลายเป็นต้นตะเคียนว่าซั่นตะเคียนนางไม้นางเทวดา <laughs> นะคะโอ้ยกูเงือดสูเนาะเออบางทีก็ดูเบิ่งไปเบิ่งมากูก็ลิตูดซาด <laughs> นะคะว่าจั่งใดก็ไปโรงพักนี่เป็นหยังคือไปดูแท้ว่าซั่นเออไปฮ่องกงดูแท้ว่าซั่นบ่เป็นหยังดอกเฮามาดูๆเออ <laughs> เออไปให้ชินบักหลาไปให้ชินนะเออนั่นล่ะไปให้ชินเออจะได้บ่ตื่นเต้นนะคะเขาบอกว่าโอ้คือมาดูแท้มาก่อนหมู่เลยว่าซั่นแอ้มึงก็ตอบดีเข้าใจตอบเนาะแม่นอยู่มึงไปก่อนโลดอ้าวคนบุคคลที่สามผู้ใดล่ะเขาสิตามมึงมาว่าซั่นเบ้ยมันคือสิเจาะจงอะ <laughs> นะมึงบุคคลที่หนึ่งแล้วยังมีสองมีสามอีกอะก็อยู่ใกล้ตัวมึงตัว <laughs> มึงก็คือบ่คิดนะเขาอยู่ใกล้ๆตัวมึงอะนะเออนั่นล่ะมึงบ่ต้องไปท่าเขาดอกบักหลาเออมึงไปนั่งกินนอนกินก่อนเด้อนะคะ <laughs> กูเห็นแล้วกูงึดหลายเนาะโอ้ยเนาะบักกะนี่แหมมันยังมีอีกอารมณ์ดีนะพี่น้องเดินอะไรอะบรรยายนะพื้นที่ ให้เจ้าของรู้สึกว่าเจ้าของได้ปลดปล่อย เออ เออ กูก็งึดหลายเนาะ จักกูสิด่าจั่งใดแล้วล่ะพี่น้อง กูหมดคำสิด่านะคะ เออ ความคืบหน้าข่าวแต่ละมื้ออะ กูก็ต้องไปนั่งย้อนดูคือเก่า ย้อนคลิปเบิ่ง โอ้ย ขออภัยพี่น้อง เมื่อยหลายตาสิลืมบ่ขึ้น แดดร้อนกับพี่น้อง ดูสิ บักพ่อใหญ่ใหม่ตัดหญ้าให้มื้อนี้ อ่า อารมณ์เสียพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงบักกะเทยอยู่บ้านเนี่ย โอ้ย จะแม่นเนาะ ชีวิตก็ได้ อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ยังว่า เออ ลำบากใจเนาะพี่น้อง คับที่อยู่ยาก คับใจอยู่ยาก คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก ยังว่าเด้อพี่น้อง อ่า ความสุขคนเฮา มันก็มีทั้งดีทั้งบ่ดี แยกแยะเอา แฮ่งเฒ่าแล้วก็แฮ่งสิละ โอ้ย สิไปหาผัวใหม่อยู่ไส โอ้ย เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย หายากแต่หาผัวทุกมื้อนี่ <laughs> เออ หาผัวก็หายากแท้ว่าซั่นเนาะ อากาศร้อนครับพี่น้อง จักสิเฮ็ดหยังล่ะครับพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย มื้ออื่นก็ต้องเฮ็ดงานแต่เช้านะ ก็เลยกลับมานี่ก็เลยเออมานั่งทักทายนิดนึงนะครับพี่น้อง ป้าก็ล็อกไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเขายิงทิ้ง ยิงไก่ป้าหมดสองสามตัวแล้ว ป้าเลยต้องล็อกเขาไว้ลิตูนซาดบ่อยากให้ออกไปไสนะคะ เออ มีประวัติศาสตร์รู้สิเห็นบ่เนี่ย <laughs> พี่ยังไม่ดุนป่าด่ามื้อเช้ารีบออกมาตัดหญ้าให้เลยเนาะยังว่าอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อยหลาย โอ้ยตายตายตายหมดเรี่ยวหมดแรงพี่น้องงานหลายๆก็ได้ เฒ่าแล้วเฮ็ดจั่งใดป้าก็จังนี้แหละค่ะพี่น้องป้าก็เข้ามาเบิ่งว่าโอ้อีกบ่กี่คนพี่น้องอีกเจ็ดคนหนึงก็มาไลฟ์สดนะคะพี่น้องมากดติดตามแม่นางเด้อค่ะเด้อเร็วๆเด้อค่ะอ่ะติดตามตามเข้ามานะคะผู้ใดคน หนึ่งพัน แล้วก็แคปมาได้ค่ะนะคะคนที่ หนึ่งพัน <laughs> แคปไม้ป้าด้วยเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะเอาอยากมีรางวัลนะคะเดี๋ยวก็สิไปจับรางวัลให้พี่น้องเอ้ยเอามามาคนที่เท่าใดเดี๋ยวป้าสิไปจับนะไปหาดูให้ไล่ซื้อนะคะเอามาเลยรางวัลหาติดตามเสาหกนะคะแชร์กันไปได้พี่น้องนะคะคลิปนี้ป้าก็มาอันทักทายนิดนึงนะคะพี่น้องนะคะเมื่อยหลายพี่น้องยังไม่ได้กินข้าวเมื่อยเสียงคอก็บ่ค่อยดีนะคะป้าก็เลยอยากจะเทศกลับบ้านนิดนึงแต่ดวงใดก็คำขับอาจจะขึ้นไปไลฟ์สดโอ้ยอาจจะไลฟ์สดกับพี่น้องนะคะขอบคุณมากมายค่ะนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะรักมากมายค่ะ